ชาติคือประชาชน ฉะนั้นประชาชนคือส่วนสำคัญที่สุดของชาติ การที่จะให้ชาติเจริญได้ต้องให้ประชาชนเจริญ แต่ภาพที่มองออกไปเนี่ยเขามองประชาชนเป็นไพร่เป็นทรัพยากร เขาไม่ได้มามองประชาชนเป็นชาติ นี่คือประเด็นที่เราโดนฝึกฝังมาตั้งแต่หัวสมองเนี่ยระบบนี้อเมริกันสร้าง แต่ไทยเอามาปรุงแต่งใส่วิญญาณเข้าไปครับ คอมมิวนิสต์มันเลว คอมมิวนิสต์มันชั่ว มันคือสีดำ คอมมิวนิสต์ไม่ใช่ระบบที่ชั่วร้ายนะครับ ไอ้ที่ชั่วร้ายคือคนเอาระบบคอมมิวนิสต์มาใช้แล้วมันใช้ไม่ถูก ไม่ใช่ทำให้ประเทศไทยเลอเลิศไปด้วยทุนผูกขาด แล้วคนร่ำรวยก็ร่ำรวยต่อไป คนจนก็จนต่อไป เค โอ เค จาก Leasing กสิกรไทย เช็คก่อนโอเคก่อน รู้วงเงิน พร้อมออกรถได้จริงที่โชว์รูมทั่วไทย สมัครง่าย ทำเองได้ทุกที่ รู้ผลไว สนใจสมัครเลย ดีบีซัวเถาสวัสดีครับ วันนี้เราคุยกันเรื่องกฎระเบียบโลก สองจุดศูนย์ ก่อนอื่นนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่จาก K-Leasing เค โอ เค เช็คก่อนโอเคก่อน สามารถรู้วงเงินล่วงหน้าก่อนที่จะเข้าโชว์รูมเพื่อจะไปทำการซื้อรถยนต์ใหม่ สามารถอนุมัติวงเงินได้ทันทีที่ท่านต้องการ กู้เท่าที่จำเป็นและใช้คืนไหว ด้วยอัตราดอกเบี้ย สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ บริการ เค โอ เค สิ่งที่ประเทศไทยเราเป็นตอนนี้ ณ ปัจจุบันปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย มันเกิดจากการวิวัฒนาการจากที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ หลังจากสงครามโลกสงบแล้ว แล้วก็มีคอมมิวนิสต์เข้าไปในประเทศจีน มันมีการสถานการณ์พลิกผันคือสหรัฐอเมริกาได้เปลี่ยนนโยบายให้ไทยเป็นโดมิโนตัวสุดท้ายที่จะคอยกั้นไม่ให้คอมมิวนิสต์เติบโตขึ้นมาได้ เชื่อไหมครับว่าในช่วงนั้นเนี่ยจีนแผ่นดินใหญ่หรือจีนแดงเนี่ยได้แผ่อิทธิพลขยายอุดมการณ์คอมมิวนิสต์ไปทั้งเกาหลีลงมาที่เวียดนาม และเข้ามาที่ลาวและเขมร พร้อมที่จะเข้ามาในประเทศไทยประมาณประมาณปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ หลังจากนั้นเกิดสงครามเวียดนามขึ้นมายาวนาน เราอยากบอกว่าสงครามเวียดนาม สิบ ปีเนี่ยเป็นอะไรที่ทารุณโหดร้ายมากนะฮะเพื่อปอต่อต้านคอมมิวนิสต์สหรัฐอเมริกาได้ทุ่มเทกำลังมหาศาลเข้ามาในประเทศไทย แล้วก็ก่อตั้งฐานทัพหลายฐานทัพ แล้วก็มีทหารอเมริกันมาถึง สองหมื่น คน จำได้ว่าปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เนี่ย ประเทศไทยเต็มไปด้วยทหารอเมริกันนะฮะ จริงๆเขาไม่ได้มารบที่ประเทศไทยหรอกครับ เขามาพักผ่อน มาพักรบ แล้วก็กลับไปใหม่ หรือมารักษาตัว หรือมาปลดประจำการที่นี่ ก็คือนักรบอเมริกัน สองแสน กว่าคนในเวียดนาม ลาว และกัมพูชา มีบางส่วนที่เข้ามาในประเทศไทยในช่วงพักรบ หรือช่วงรอนะฮะ หรือในช่วงที่เขามีปัญหาเรื่องการรักษาพยาบาล จะเราเราจะบอกว่าอเมริกันได้สร้างมนุษย์คันใหม่ขึ้นมาในช่วงนั้น เขาเรียกว่ามนุษย์ชนชั้นกลางของประเทศไทยที่โดนหล่อหลอมขึ้นมาเป็นเบบี้บูมเมอร์ในช่วงที่ เกิดสงครามเวียดนามขึ้นมาเนี่ยประเทศไทยได้ประโยชน์เป็นอย่างยิ่งในการทุ่มเทเงินงบประมาณมหาศาลในการต่อต้านคอมมิวนิสต์ในประเทศไทยและก็กัมพูชาลาวเวียดนามบาดแผลทางปัญญาที่ร้ายแรงที่สุดที่ประเทศไทยเราเจอโดยการตัดต่อ ดี เอ็น เอ ของชนชั้นกลางในประเทศไทย ซึ่งขึ้นมา เป็นรุ่นปัจจุบันคืออายุ หกสิบ อัพ จนถึง แปดสิบ นะซึ่งเราจะบอกว่าตอนนั้นผมก็เกิดในช่วงนั้นพ่อผมก็เป็นหนุ่มในช่วงนั้นได้ได้เปลี่ยนวิธีคิดของทุกคน กรุงเทพเนี่ยคนเชื้อสายจีนอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับอันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าชนชั้นนำในปัจจุบันเนี่ยเชื้อสายจีนทั้งนั้นนะครับฉะนั้นเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่าความเกลียดคอมมิวนิสต์เข้าไส้ ได้ถูกสอนมาหลายต่อหลายรุ่นนะฮะเพราะคนที่อยู่ในประเทศไทยณปัจจุบันหรือในเมื่อ แปดสิบ ปีที่แล้วคือคนที่หนีคอมมิวนิสต์มา ไม่อยากต้องการที่อยู่ในระบบคอมมิวนิสต์เกลียดคอมมิวนิสต์มากการต่อต้านคอมมิวนิสต์ในประเทศไทยก็รุนแรงมากนะครับ สหรัฐอเมริกาทุ่มเงินผ่านมูลนิธิฟอร์ดและร็อกกี้เฟลเลอร์ สร้างสถาบันต่างๆในประเทศไทย สถาบันหลายๆอย่างก็เกิดมาช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา หลายๆสถาบันได้สร้างขึ้นมาใหม่นะครับมีการสร้างมหาลัยมากมายมหาลัยเชียงใหม่มหาลัยขอนแก่นสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเนี่ยขึ้นในช่วงนั้นที่ผมเรียนจบมาเนี่ย สิ่งที่เกิดอยากจะบอกว่าสถาบันพวกนี้เป็นสถาบันที่หล่อหลอมขึ้นมาโดย วิธีคิดของอเมริกันครับ ผลิตข้าราชการและนักบริหารคิดแบบทุนนิยมตะวันตกแต่เขาขาดสิ่งหนึ่งครับคือเขาไม่มีจิตวิญญาณขบฏขบฏนี่ไม่ใช่คำรุนแรงเลยนะครับโลกนี้เติบโตด้วยคนที่คิดขบฏเพราะถ้าคนไม่คิดขบฏคุณก็ทำตามระบบใช่ไหมฮะจากบันทึกถึงพระยาสุรเดชในยุคของปี สองสี่เจ็ดศูนย์ ที่ระบุว่า คนไทยไม่มีความคิดทางด้านการเมืองเลยอะไรประชาธิปไตยอะไรคอมมิวนิสต์ไม่มีหรอกครับจนถึงปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ หลังสงครามโลกที่บอกเมื่อสักครู่เนี่ยชนชั้นนำในประเทศไทยที่เรียกว่า ทหารเผด็จการ ได้นำโปรแกรมมาใส่ลงไปในหัวคนไทยคำว่าชาติส่วนมากแล้วในประเทศอื่นๆที่ผมได้ยินมาก็มีคำว่าชาติคือประชาชนนะฮะแต่ชาติของเราเนี่ยไม่ใช่ประชาชนไม่มีคำว่าประชาชนอยู่ในสมการหรือไง มันน่าสงสัยไหมครับเหตุผลที่เขาเขาใช้คำว่าชาติของประเทศไทยเนี่ยมันหมายความว่าทหารได้เขียนลงไปว่าชาติคืออาณาเขตบริเวณนี้คนที่อยู่ในอาณาเขตบริเวณนี้คือชาติไทย เขาไม่ได้โฟกัสไปที่ประชาชนเขาไปโฟกัสที่อาณาเขตบริเวณ ที่ดินซึ่งที่ดินไม่มีความหมายอะไรครับถ้าไม่มีประชาชน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าทำให้เราโฟกัสผิดที่เราไปรักษาดินแดนกันมากมาย รักษาเขตแดนกันมากมายลืมไปว่า ชาติคือประชาชนฉะนั้นประชาชนคือส่วนสำคัญที่สุดของชาติการที่จะให้ชาติเจริญได้ต้องให้ประชาชนเจริญแต่ภาพที่มองออกไปเนี่ยเขามองประชาชนเป็นไพร่เป็นทรัพยากรเขาไม่ได้มามองประชาชนเป็นชาตินี่คือประเด็นที่เราโดนฝึกฝังมาตั้งแต่หัวสมองเนี่ยเราจะเห็นว่าเอกสาร เอ็น เอส ซี ห้าสี่ศูนย์ห้า เมื่อปี หนึ่งเก้าห้าสี่ ได้ระบุว่ายุทธศาสตร์ของสหรัฐเสถียรภาพสำคัญกว่าประชาธิปไตย ความหมายคืออะไรสหรัฐต้องการให้ชนชั้นกลาง หรือเรียกว่าเทคโนแครตคือผู้เชี่ยวชาญหรือมนุษย์เงินเดือนเนี่ยที่ทำงานเก่งขับเคลื่อนทุนนิยมให้ประเทศชาติเจริญโดยความไม่ต้องมีความเชื่อทางการเมืองไม่ต้องสนใจการเมืองทำงานตามคำสั่งลูกเดียวคือมนุษย์คือไพร่คือหุ่นยนต์ครับกระบวนการสร้างนี่ระบบนี้อเมริกันสร้างแต่ไทยเอามาปรุงแต่งใส่วิญญาณเข้าไปครับชนชั้นนำของไทยได้ปลุกกระแสนี้ขึ้นมาโดยใช้วิธีการคิดแบบทหารปลุกแต่งรสชาติแบบไทยๆให้เข้ากับจริตกับคนไทยแล้วบอกว่าประเทศไทยคือชาติศาสนามหากษัตริย์จอมพลสฤษดิ์ครับเป็นคนคิดคำนี้สถาบันต่างๆที่ถูกสร้างขึ้นมาในสมัยจอมพลสฤษดิ์เนี่ยถูกนำมาใช้กับคนไทยทำให้หัวสมองคนไทยมีคำนี้แล้วก็คิดถึงว่าแล้วก็นับถือชนชั้นปัญญาชนแห่งสยามสำเร็จรูปมีความคิดลักษณะปอปกันดาแบบเชิงศีลธรรมมากยกตัวอย่างเช่นจารีตจริยธรรมพวกนี้ไม่มีในความคิดของระบบประชาธิปไตยนะครับสถาบันดั้งเดิมต่างๆถูกปลุกขึ้นมาเพื่อเป็นตัวต่อต้านคอมมิวนิสต์จอมพลสฤษดิ์สฤษดิ์จึงฟื้นฟูวาทกรรมชาติศาสนามหากษัตริย์ขึ้นมาอย่างเข้มข้นการเรียนการสอนหน้าที่พลเมืองผมเคยเรียนวิชาหน้าที่พลเมืองผมก็ตกใจเราจะเรียนมันไปทำไมมันไม่มีเนื้อหาสาระอะไรเลยมันเหมือนกันปั่นคนนะให้นับถือนู่นนับถือเนี่ยผมบอกเอ้ยมันไม่ใช่เนื้อหาวิชาการนี่หว่าด้วยความแปลกใจว่ามีวิชาหน้าที่พลเมืองไปเพื่ออะไรแล้วก็บอกว่าปั่นให้คนไทยมองทุกอย่างเป็นขาวกับดำคอมมิวนิสต์มันเลวคอมมิวนิสต์มันชั่วมันคือสีดำผมไม่อ่านเทคนิคของคอมมิวนิสต์อะผมไม่เห็นมันจะชั่วมันดำตรงไหนเลยมันคือวิธีคิดอีกหนึ่งอีกหนึ่งอย่างที่นะที่เรียกว่าวิธีการให้มนุษย์ดำรงอยู่ด้วยวิธีที่แตกต่างขาวคือโลกเสรีชนชั้นปกครองที่ดีต้องเป็นคนดีดำคือคอมมิวนิสต์ผู้ประท้วงชั่วช้าสามานคนเลวเนรคุณพรรคเนรคุณแผ่นดินพูดง่ายๆว่าคอมมิวนิสต์คือคนชั่วสุดๆแต่ผมไปศึกษาดูแล้วมันมันชั่วตรงไหนผมยังหาหาไม่เจอเลยอะนะมันมันระบบมันไม่ชั่วนะครับถ้าคนมันถ้ามันจะชั่วก็คือที่คนนะครับผลก็คือตั้ง mindset ของคนชนชั้นกลางสีแดงคือใครสีแดงคือชนชั้นอีกชนชั้นหนึ่งที่มันมีอยู่แล้วในสังคมไทยสังคมชนบทสังคมเกษตรสังคมคนที่เชื่อว่าจะทำให้ตัวเองดีขึ้นมาได้นะฮะสีส้มคืออะไรสีส้มมันเป็นสีที่คิดขบฏคือคิดจะทำให้แตกต่างคำว่าขบฏไม่ใช่ความชั่วนะครับขบฏแปลว่าทำให้มันแตกต่างไม่ใช่กบฏนะครับ <laughs> ขบฏขบฏก็คือทำให้มันแตกต่างดังนั้นการแยก ออกมาจากกันด้วยความชัดเจนของ generation เนี่ยมันทำให้เห็นเราเห็นโลกจสัจธรรมอย่างหนึ่งว่า อเมริกา เขาคบกับจีนได้อย่างไร ในเมื่อบอกเขาจีนชั่วอย่างง้นชั่วอย่างนี้เป็นคอมมิวนิสต์ฆ่ากันจะตายอยู่แล้วนะฮะในสงครามที่เรียกว่าสงครามต่อต้านคอมมิวนิสต์ตอนนี้มารักกันอยู่พักหนึ่ง สามสี่สิบห้าสิบปี เสร็จแล้วก็กลับมาโกรธกันอีกแล้ว ด้วยเหตุผลอะไรด้วยเหตุผลทางเศรษฐกิจว่าจีนเก่งเกินไปแล้วจะนำหน้าอเมริกาข้าเลยตบหัวเองให้ลงมาอันนี้เป็นผลประโยชน์ทั้งนั้นเลยมันมีที่ไหนศีลธรรมจารีตประเพณีจริยธรรมมันมีที่ไหนคนไทยชอบมากเลยคำว่าจริยธรรมเนี่ย ผมว่าในระบบการเมืองมันมีที่ไหนจริยธรรมอ่ะทำไม สหรัฐทำตัวแบบนี้ ทำไมจีนทำตัวแบบนี้เขาไม่ได้สนจริยธรรมแล้วเขาสนผลประโยชน์เท่านั้นเองชนชั้นกลางของไทยมองว่าความสัมพันธ์คือพันธะทางศีลธรรม เราต้องอยู่กับอเมริกาเพื่อความชอบธรรม จีนมันเลว จีนมันเป็นคอมมิวนิสต์คอมมิวนิสต์มีที่ไหนคอมมิวนิสต์เขาเลิกไปตั้งนานแล้วคอมมิวนิสต์ไม่ใช่ระบบที่ชั่วร้ายนะครับไอ้ที่ชั่วร้ายคือคนเอาระบบคอมมิวนิสต์มาใช้แล้วมันใช้ไม่ถูก มันเลยทำให้โลกมันล่มสลายกันเพราะว่าความชั่วที่คนก่อไม่ใช่ระบบก่อครับ ระบบคอมมิวนิสต์นี่ดีมากนะครับมันทำให้คนเท่าเทียมกันหมด แต่มันไม่มีในจริงมันเป็นอุดมการณ์มันทำไม่ได้เหตุผลก็คือ โลกนี้มันใช้วิธีการเจริญด้วยการ ทำลายอย่างสร้างสรรค์ซึ่งคอมมิวนิสต์ไม่มีการทำลายอย่างสร้างสรรค์แต่ทุนนิยมมีครับอะไรคือการทำลายอย่างสร้างสรรค์ก็คือว่าการทำให้ของเก่ามันออกไป แล้วของเข้าใหม่เข้ามาแทนคุณดูโลกในปีหนึ่งเก้าห้าศูนย์ กับโลกในปีสองพันกับโลกในปีสองพันสองร้อยยี่สิบห้า มันต่างกันราวอะไรก็ไม่รู้ตึกเก่าๆไม่เคยมีเหลืออยู่มันโดนทำลายแล้วก็สร้างตึกใหม่โดนทำลายแล้วก็สร้างตึกใหม่วิธีคิดก็คือทำลายอย่างสร้างสรรค์คือทุบตึกเก่าแล้วสร้างตึกใหม่นี่คือสัจธรรมครับ ก็คือการแก้ไขในวิธีขบถก็คือคิดที่แต่งสิ่งที่แตกต่าง เรามองว่านักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งว่ามันเป็นปีศาจเลวร้าย มันทำให้ระบบชั่วร้าย ไอ้คนต่อว่าเนี่ยนะมันก็เลวเหมือนกันนะครับมันก็สร้างระบบชั่วร้ายมาเหมือนกันคือมันไม่มีใครร้อยเปอร์เซ็นต์เลวไม่มีใครร้อยเปอร์เซ็นต์ดีเขาบอกว่าต้องหาคนดีมาปกครองประเทศ ผมก็ถามว่าคนดีมันวัดยังไงอ่ะ เอาศาลมาวัดคนดีได้เหรอศาลไม่ได้มีหน้าที่วัดคนดีนะครับศาลมีหน้าที่ยุติธรรมคือทำให้เรื่องมันจบครับคำว่ายุติธรรมอ่ะไม่มีความเท่าเทียมในโลกหรอกครับมันต้องจบไม่งั้นมันก็ยืดยาวเสียหายแล้วมีความเสียหายมันจะมากขึ้นขอให้ยุติกัน ด้วยสิ่ง ตัดสินแบบนี้ให้มันยุติไปไม่มีใครได้ไม่มีใครเสีย ที่จะสามารถจะมาบอกว่าใครชนะหรอกครับให้มันยุติ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อโลกเปลี่ยนจากสงครามเย็น สองขั้วมาเป็นสงครามซับซ้อนเนี่ยชนชั้นกลางกลุ่มนี้ ก็เลยไปไม่เป็น เพราะซอฟต์แวร์ในสมองถูกเลือกว่าหนึ่ง สู้สอง จีนสู้สหรัฐสหรัฐแข่งกับสหภาพโซเวียต อะไรประมาณนี้ ประชาธิปไตยสู้กับ คอมมิวนิสต์ตอนนี้มันไม่มีคอมมิวนิสต์แล้วจะไปสู้กับใคร นั่นน่ะสิเขาต้องหาผีร้ายตัวใหม่ที่เป็นจีนเนี่ยฮะแล้วจีนมันคอมมิวนิสต์ที่ไหนมันจีนมันเป็นทุนนิยมโคตรๆยิ่งกว่าสหรัฐอเมริกาอีกอะทำไมสหรัฐอเมริกา ยังซื้อของอย่างจีนเยอะแยะขนาดนั้นค้าขายกับจีนเยอะแยะขนาดนั้นแต่บอกว่าจีนเลวไงแล้วคุณซื้อของจีนทำไมเยอะขนาดนั้น แล้วคุณทำไมไม่ขายชิปให้จีนเพราะจีนเลวเหรอถึงไม่ขายชิปให้ไม่ใช่มั้งความเลวมันทำให้คุณไม่ค้าขายเหรอ นี่เราเห็นสิ่งนี้อย่างว่าทุนนิยมเนี่ยมันมาตัดต่อพันธุกรรมอ่ะมันคิดเอาแต่ได้ไงทำให้เราประเทศไทยเราถึงติดลม ไม่อยากพัฒนาไปถึงระดับที่เรียกว่าเป็นประเทศ พัฒนาแล้วเหมือนสิงคโปร์เหมือนไต้หวัน เหมือนญี่ปุ่นเหมือนเกาหลี จีนก็จะเป็นจะข้ามไปเร็วๆนี้แล้วกระโดดข้ามไทยไปแล้วนะจีนตอนนี้ ประเทศ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนยังกระโดดข้ามเราไปแล้วเรียบร้อยเขาจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วในอีกสิบ ยี่สิบปีข้างหน้า แต่ว่าประเทศไทยเราจะไปถึงวันนั้นไหมอยากอยากเราไม่สามารถพัฒนาไปสู่โลกที่หนึ่งได้ตลอดกาลเพราะเรามีมิติที่เรียกว่าทุนนิยมที่ไร้การกบฏ เราไปกดขี่คน ไม่เป็นไพร่ เราไปบอกว่าคนรุ่นใหม่ที่คิดต่างมันคือความชั่วผมส่งเสริมความคิดต่าง คนเราถ้ามีความคิดต่างเมื่อไหร่เนี่ย มันจะเจริญครับ ถ้าคุณคิดเหมือนกันหมดคุณจะเจริญได้ยังไง การทำลายอย่างสร้างสรรค์เนี่ยมันทำให้เราเกิดสิ่งที่เรียกว่าความแตกต่าง แล้วพูดตามที่สมบูรณ์แบบที่สหรัฐสร้างไว้ให้ประเทศไทยเนี่ย ในคนรุ่นก่อนเนี่ยคุณลองคิดดูสิครับว่า ทำตามผู้ใหญ่ทุกอย่างทำตามคำสั่งเนี่ยมันจะเป็นนักธุรกิจที่สร้างสรรค์ได้อย่างไรมันจะเป็นนักนวัตกรรมได้อย่างไรมันก็เป็นอย่างมากก็แค่ผู้จัดการชั้นหนึ่งที่เขายกย่องว่าคุณทำตามคำสั่งได้ดีมาก โอ อี เอ็ม คือการผลิตออกมาตามคำสั่งของผมผมได้กำไร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณเอาไป สิบเปอร์เซ็นต์ ไป แล้วเราจะเป็นผู้นำโลกได้ยังไงเราจะเป็นผู้ ที่เรียกว่าสร้างสรรค์นวัตกรรมได้ยังไง เรียนเก่งเพราะทำตามกำหนดเป๊ะไม่เคยคิดอะไรใหม่ รับคำสั่งจากนายจ้างตะวันตกและญี่ปุ่นตอนนี้มีจีนเข้ามาอีกทำอย่างไร้ที่ติแต่รับคำสั่งอย่างเดียวคิดเองไม่เป็น เรามองเห็นสิ่งที่เรียกว่าผลน่ะเราไม่เข้าใจคำว่าเหตุอ่ะเหตุคือการ อาร์ แอนด์ ดี ผลคือสินค้าที่ออกมา ฉะนั้นถ้าเราไม่มี อาร์ แอนด์ ดี เราจะมีสินค้าได้อย่างไรแต่เรารู้จักแต่คำสั่งแล้วก็เอาทำให้ตามที่ผมว่าเป็นจบ ฝรั่งทำเกินญี่ปุ่นทำเกินผมได้ยินคำนี้บ่อยๆมากเพราะเราไม่ได้ทำเอง เขาทำมาให้เราใช้เราก็ใช้นะพอมันใช้ไม่ได้แล้วก็บอกฝรั่งทำเกินญี่ปุ่นทำเกิน คำนี้ผมได้ยินตั้งแต่เด็กแต่สิ่งที่เราบอกว่าไทยทำเกินเราไม่มีเพราะเราทำไม่เป็นไง เราทำตามคำสั่งแต่เราทำไม่เป็นไง mindset ตัวนี้ เราทำให้เราเป็นแค่ผู้เช่าลิขสิทธิ์หรือแฟรนไชส์ เราไม่เคยเป็นเจ้าของแฟรนไชส์นั้นสิ่งที่เราว่าเราจะต้องกบฏต่อสิ่งต่างๆโดยเฉพาะ กบฏต่อสิ่งที่ ปัจจุบันอยู่มันไม่ดีต้องเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นนะสาธารณชนชั้นนำเนี่ย ประกอบร่างไทยขึ้นมาประกอบเครื่องยนต์ไทยขึ้นมา แต่เขาลืมใส่หัวเทียนขบฏเขาลืมใส่คำว่าขบฏถ้าใส่คำว่าขบฏก็หมายความว่าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีขึ้นเพื่อต้องการความแตกต่างกับสิ่งที่มีในปัจจุบันที่มันไม่ดีนะฮะ สังคม ทุนนิยมศักดินา เชิดชูทุนผูกขาด นี่คือคำนิยามมันครับ เราจะบอกว่าตะวันตกสร้างประเทศไทยขึ้นมาจริงๆ โดยสหรัฐอเมริกานะฮะ ร่างกายเป็นหุ่นยนต์แต่สมองเป็นทาส ผมก็ค้านนะครับ ผมไม่ได้เป็นทาส แต่ว่า มองไปอีกที มันก็มีส่วนนะฮะ รอ คำสั่งเจ้านาย นี่คือเหตุผลที่ผมคิดว่า เมื่อโลกก้าวสู่ยุค เอ ไอ แล้วเนี่ย ความขบถและการคิดนอกกรอบมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะฮะ ผมมองว่าจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ผู้สร้างประเทศไทยที่เป็นไพร่ทำตามคำสั่งได้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ได้บอกว่า เขาได้สร้างรุ่นหนึ่งของมนุษย์ พันธุ์ไทยขึ้นมา ซึ่งเราอยากจะบอกว่า เป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องเรียนรู้ครับ เพื่อพัฒนาตัวเองขึ้นมาจาก ไพร่ที่ รับคำสั่งเจ้านาย เปลี่ยนตัวเองมาเป็นประชาชนผู้สร้างสรรค์ นี่คือโจทย์ข้อหนึ่งที่เราจะต้องทำให้ได้ ในเที่ยวนี้ครับ อย่าบอกว่าไทยเรายืนอยู่ในเวทีโลกนี้เรายืนอยู่ตรงไหน Mission to win for the game changer ภารกิจแก้ปัญหาตอนนี้คือหน้าที่ของคนไทยของเรานะฮะ ในภารกิจที่เรียกว่า ต้อง ทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยไปสู่ที่ประเทศที่เป็นขบถ และเป็นผู้นำในเรื่องนวัตกรรม สังคมที่ต้องเรียนรู้ และสิ่งที่เราต้องเรียนรู้คือเราต้องให้คิดต่างนะฮะพอคนคิดต่างขึ้นมา เด็กรุ่นใหม่คิดต่างขึ้นมา คุณก็บอกว่าเขาไม่อนุรักษ์นิยมเลย ของคุณที่ของคุณดีอยู่แล้ว อย่ามาเปลี่ยนแปลงอะไรของคุณ สถาบันต่างๆของประเทศไทยดีอยู่แล้ว ห้ามเปลี่ยนแปลง รัฐธรรมนูญดีอยู่แล้ว ห้ามแก้ไข อันนี้ผมว่าประเทศไทยเรานึกดักดานอย่างนี้นะครับ ในเมื่อรู้ต้องรู้ว่ามันไม่ดีอ่ะ มันมีปัญหา แต่คุณบอกว่ามันดีอ่ะ ต้องรักชาติ คุณนึกคำว่าชาติคืออะไร คุณไปไปถอดสมการหน่อยสิครับ ถ้าคุณบอกว่าชาติคือประชาชน คุณต้องรักประชาชน คุณต้องทำให้ทุกคนอยู่ดีกินดีครับ ไม่ใช่ทำให้ประเทศไทยเลอเลิศไปด้วยทุนอิลิกผูกขาด แล้วคนร่ำรวยก็ร่ำรวยต่อไป คนจนก็จนต่อไป ถ้าคุณรักชาติจริง คุณต้องทำให้คนจนไม่มีในประเทศไทยเนี่ยรักชาติจริง ถ้าคุณทำให้คนจน ไม่มีอยู่ในประเทศไทย คุณรักชาติจริง ชาติคือประชาชนนะฮะ งบประมาณประเทศไทยเนี่ยมัน มันมีปัญหานะครับ รายได้เราสามล้านล้านบาทจากภาษี ต่างๆ รายได้ต่างๆ เรามีรายจ่ายสี่ล้านล้านบาท เรามีข้าราชการล้นเกินสามล้านคน ซึ่งต้องควรต้องปลดออกไปอย่างน้อยครึ่งหนึ่ง น้อยไปหรือเปล่า ต้องปลดออกไปเหลือแค่แค่ล้านคน ล้านคนก็เยอะไปแล้ว ตอนนี้มีสามล้านนะครับ แปลว่าคุณแบกภาระเนี่ย ประชาชนแบกภาระข้าราชการเนี่ย เกินไปสองล้านคน ถ้าคุณลดราชการไปสองล้านคนเนี่ย งบประมาณคุณจะลดไปเหลือ แค่ประมาณสองล้านไม่ถึง สองล้านล้านบาท คุณแปลว่าคุณยังมีเงินเหลือที่จะพัฒนาอีกหนึ่งล้านล้านบาท เพราะว่างบประมาณเรามีรายได้อยู่สามล้านล้านใช่ไหมฮะ การลดจำนวนพนักงาน ข้าราชการลงเนี่ยคือวิธีการแก้ไขปัญหาที่สุด ทำให้เรามีงบประมาณเหลือในการพัฒนาประเทศ เราเอาข้าราชการที่ไม่จำเป็นต้องเป็นข้าราชการเนี่ยที่ที่ที่เกินไปเนี่ยไปทำงานอย่างอื่นเราก็ได้ผลผลิตออกมาอีกมากมาย วิธีแก้ปัญหาประเทศไทยเนี่ยอย่างแรกที่สุดเลยคือปฏิรูปราชการแล้วก็ลดจำนวนข้าราชการลงไป คุณก็แก้ไขปัญหาได้มหาศาลแล้วนะฮะ ยกตัวอย่างอย่างอย่างที่ที่เราคิดว่าประเทศไทยเรามีแต่คนจนเต็มประเทศเนี่ยเรามีคนถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ถือว่าเป็นคนจนนะครับสิบสี่ล้านคนเนี่ย โอ้โห ทำไมมันเยอะอย่างนั้นน่ะคนจนบ้านเรา คนที่ตีโจทย์ว่าจน ก็คือคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคือไม่พอกินน่ะ เขามาเขามาลงทะเบียนบอกเขาไม่พอกิน วิธีแก้ปัญหาของมันก็คือว่าเราจะต้องทำประเทศเราเนี่ยให้เป็นประเทศที่ มีรายได้ส่งออกที่ดี รายได้ส่งออกที่ดีเราก็มาจาก สิ่งที่เรียกว่า food security แล้วรายได้จากการท่องเที่ยวนะฮะที่เป็นหัวใจสำคัญในการที่จะทำให้ประเทศไทยเราอยู่รอด เราก็ส่งเสริมสองอย่างนี้แหละครับ ให้ดีก่อน ก่อนจะไปทำอย่างอื่นมากมาย เราจะทำอุตสาหกรรมไฮเทคอะไรก็แล้วแต่มันไม่ใช่ของเราครับ คุณอย่าไปโกหกตัวเองแล้วมันเป็นของเรา มันแค่รับจ้างผลิตกินแรงงานเล็กๆน้อยๆ เหมือนประเทศจีนรับจ้างทำ iPhone เนี่ย ถามว่าประเทศจีนไม่เอาไม่ได้รับจ้างทำ iPhone นี่มันเดือดร้อนไหม มันก็เดือดร้อนนะครับ เพราะว่าเหตุผลก็คือคนจะตกงานหลายแสนคน เขาก็จำเป็นจะต้องดูดซับแรงงานตัวนี้ทำต่อไป หรือ supply chain ต่างๆเนี่ย ที่มันมันสามารถสร้างงานได้เนี่ยเป็นล้านคนเลย supply chain iPhone ในประเทศจีนมีเป็นล้านคนที่ที่ที่ได้ประโยชน์จาก iPhone นะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า iPhone อเมริกาก็ได้ประโยชน์จากจีนมหาศาลเหมือนกัน ประชากรชาวสหรัฐก็ได้ใช้ iPhone ราคาแค่ สามหมื่นสี่พัน บาท ถ้าใช้จริงแล้วต้นทุนถ้าผลิตอเมริกาเนี่ยเครื่องละแสน กำไรส่วนต่าง เจ็ดหมื่น บาทนี้ คนอเมริกันได้ไป อันนี้มองมองแค่หลักเศรษฐศาสตร์นะครับ แต่ต้นทุนจริงๆของ iPhone เนี่ยมันแค่ประมาณ สามพัน บาทเอง ต้นทุนวัตถุดิบนะครับ เรายังไม่รู้เรื่องต้นทุนงานวิจัยพัฒนาหรือต้นทุนการขายอะไรพวกนี้ ซึ่งเราก็จะบอกว่าในความเป็นไปของโลกนี้มันก็คืออย่างนี้แหละครับ ถ้าคุณเป็นคนคิดนวัตกรรมเนี่ยคุณได้ไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพวกใช้แรงงานได้ไป สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็เลยคิดว่าในโอกาสนี้ประเทศไทยเราจะอยู่รอดได้อย่างเดียวที่จะเป็นไปได้คือเราจะต้องมีนวัตกรรม และเราจะต้องมีสินค้าส่งออก ที่เป็นเอกที่คนอื่นทำไม่ได้ แล้วเราจะต้องมีอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่ดูดเงินต่างประเทศเข้ามาแบบแข็งแรงกว่านี้ คือประเทศไทยเรามีประเทศที่มีทรัพยากรท่องเที่ยวสมบูรณ์ มีบุคลากรท่องเที่ยวที่สมบูรณ์ ถ้าเราสามารถที่จะพัฒนาการท่องเที่ยวเราได้ดีเนี่ย เราจะเป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญมาก อุตสาหกรรมเกษตรเราเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่เป็นหนึ่ง เราพัฒนาให้มันสามารถเป็น food security ได้กับทุกประเทศเนี่ยสองตัวนี้เราก็อยู่รอดแล้วครับไอ้อย่างอื่นๆแล้วแต่แหละครับคุณจะทำอะไรสารพัดสารเพทำไปเถอะ แต่ถ้าคุณทำสองตัวนี้เป็นแกนหลักของประเทศแล้วเนี่ย คุณอยู่ได้แล้วครับ ที่เหลือเป็นของพอผลพลอยได้ของแถม นี่คือ ยุทธศาสตร์ กลยุทธ์ วิธีการดำเนินการที่ไทยเราต้องเขียนออกมาเป็นแผน และเบิร์นแผนแม่บท และทำตามนั้น มันก็ประสบความสำเร็จแล้วครับ วิธีการบริหารประเทศนี่มันไม่ได้ยากอะไรเลย ที่มันยากคือบริหารคนครับ ไอ้เรื่องทฤษฎีไม่ต้องพูดถึงนะ ทฤษฎีมันมีมากมาย เหมือนกับคนบอกว่า เฮ้ย จะแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ยังไง ผมบอกว่ามันมีอยู่ในตำราหมดแล้วครับ วิธีแก้ เขาคิดวิจัยมาหมดแล้วครับ ทำยังไงให้เดินตามแผนนั้นน่ะคือปัญหา ยุทธศาสตร์ประเทศไทยก็คือการแก้ปัญหาโดย ความจริงจังและจริงใจ และเต็มที่กับมัน ไม่รูปหน้าปะปัญญูไม่เฟก ทุกอย่างสำเร็จหมดเลยครับ เพราะมันไม่ไม่ใช่ปัญหาที่แก้ไม่ได้ ปัญหามันแก้ได้ แต่มันไม่มีใครแก้ครับ ขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร